และนี่
จุดที่เขาเล่นกันอีกจุดหนึ่งอะค่ะ
มือไม่พายเอาเท้ารันทะเล
เขาเล่นกันอยู่ตรงนี้แหละ เออเล่นอย่างนี้ไม่ต้องไปไหนเลย เฮ้ย
โอ้ย
มังไม่ไปอ่ะ
ไปมันติด
ต้องมีคนสละเรือแล้วแหละ
ไอ้อาลงคนนี้คนนั้นไปได้เลย ปิดเลยครับ เอาจับพายไว้จับพายไว้
พี่น้องเขาคอยดูแล
จับพายไว้จับพายไว้
อ้าวหลุดแล้วหลุดแล้วไป
โอเค
ไปนี้ไปนี้ไปนี้
อันนี้เขาขอเล่นตรงนี้
ไปนี้ไปนี้ไปนี้
นี่เขาจองเล่นตรงนั้นเลย
ไม่ดีครับ
ไปทางนี้ทางนี้ขวาขวา
แล้วเราจะไปทางไหนเนี่ย เราต้องหาทางออกต้องหาทางออก
ขวาขวา
ไอ้นาขึ้นได้ก่อน ขึ้นได้ก่อนนะ
อ๋อยังขึ้นมาไม่หมด ลูกเรือไม่ครบ โอเค
ไปคงตำแหน่งไป
อ้าวไปรถ
บังเหียน
จะหนักหัวไปใหญ่ไหมเนี่ย
บังเหียน
หัวช่วยหน่อยอ้าวไปฝั่งนู้น
เราจะหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวนวดฮะ อ้วนพายเข้าไปอ้วน
ข้างก็จะมีรีสอร์ท
ไปฝั่งขวาฝั่งขวาพายอาร์ต
พายพร้อมกันเลยครับพี่
อ้าวไปไปพายพาย
พายพร้อมกันเขาบอกให้พายพร้อมกันพายพร้อมกันพายพร้อมกัน
โอ้โหบรรยากาศสุดยอดอ่ะ
นะ
เย็นเจี๊ยบ
นี่เราพายเป็นรีสอร์ทเลย
ไปนั่ง